สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นตะกร้อเดี่ยวครับระหว่างเต้จุฬากับเจ้าวิเพชรเกษมครับ คู่นี้เจอกันในเหลี่ยมหลังเท้าล่างครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าวิเสิร์ฟดีครับ สวัสดีคุณนุสรณ์ครับผม คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่ สี่พัน ครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับฝั่งทางเจ้าวิเพชรเกษมฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟไล่ขวาโอ้โห โอ้โหเสิร์ฟยังกับบอมเครือสาพัฒน์ครับลูกนี้ครับ แอดยกดีมากเลย <laughs> แต้มสองต่อศูนย์ครับวิเพชรเกษมเสิร์ฟ เสิร์ฟยอดโอ้โหนิดเดียวครับเกือบข้ามครับ สวัสดีอาตอมครับผม เต้จุฬาเสิร์ฟหลังเท้าซ้ายนะครับต่อเหลี่ยมให้ครับเพราะว่าเหลี่ยมนี้เต้จุฬาเคยชนะมาครับ ดูจังหวะรับซ้ายขวา ยิงยาวไปก่อนครับวิยังอยู่ครับ ยิงยาวมาคืนครับ อืมลูกนี้เจ้าวิแตกครับ พี่ออฟคือได้เหลี่ยมไซส์แท้ มันๆครับพี่โอขอบคุณครับคุณบุญเรืองจำกัดครับ เต้จุฬาไล่มาหนึ่งต่อสองครับ เจ้าวิยังอยู่ครับ เต้จุฬา ยิงยาวไปก่อน วิยังทันครับ เต้จุฬายอดครับวิมารออยู่แล้วครับ โอ้เจ้าวิก็ถือว่าหลังเท้าดีพอสมควรครับ ตอนนี้เริ่มมาตื้อกันแล้วครับ ลูกนี้เจ้าวิใจร้อนครับยอดไม่ข้ามครับ แอดเตเมื่อสักครู่หวานเจี๊ยบเลยครับโอ้โหถ้ามี มีเต้จุฬาคนเดียวครับที่กล้าคู่กับแอดมินครับ แต้มสองเท่าครับ วิ เอายังอยู่ครับยังไม่เสียครับ สวัสดีคุณเอสมพรครับผม สามต่อสองเต้จุฬาเสิร์ฟซ้ายไป วิข้ามมาง่ายๆครับเต้ยังอยู่ มาดูครับเริ่มโอ้โหเต้จุฬายอดครับวิยังทันครับ เต้ยิงยาวไปก่อนโอ้โหตอนนี้ขานอกเริ่มเงียบกันหมดแล้วครับ <laughs> กินง่ายเกินไปครับแอดโอ้โห นานๆจะได้เหลี่ยมง่ายสักทีครับ สวัสดีคุณชัยแอร์เซอร์วิสครับผม สี่ต่อสองครับเต้จุฬาเสิร์ฟ ลูกลงครับ
จะโชว์นิ้วกลางพอ ให้นิ้วเดียว
ห้าต่อสองเต้จุฬาเสิร์ฟซ้ายไป วียังรับได้ครับแก้ไขมาง่ายๆครับ วีรับลูกแรกสวยครับลูกสองไม่ดีเท่าไหร่โอ้ เจ้าวีนี่เพิ่งเลิกงานมาเลยนะครับมาถึงก็มาเตะกับเจ้าเต้เลยครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อสองครับ เต้เสิร์ฟตรงๆง่ายๆครับเจ้าวิมีเป๋ พลิกเน็ตมาเต้ยังรับได้ครับ โอ้โหเนียนจริงๆครับลูกนี้ครับ
ยังขึ้นไปห้องทุกชมตรง ปีไหนกับปีนั้น ยังไม่ได้
เจ็ดต่อสองเต้จุฬาเสิร์ฟ วีข้ามมาก่อนครับเต้ยังรับได้ครับ เต้ยิงยาว วียังข้ามอยู่ครับ อือหือเต้ดีมากครับลูกนี้ครับ เอาเต้แพ้นี่ไอ้คือบ่ได้แบ่งเอา
ถ้าเสิร์ฟผมก็รับไม่ได้ต้องรีบก่อน
แพ้นี่ไอ้คือบ่ได้แบ่ง
ผมโยนไปห้าร้อยจากเลยเอามองแม่แม่อยู่
โอ้โหเขาแบ่งให้หาร้อยเงียบกิ๊บบ่แบ่งก่อนได้ เออเอาเอาไปเถอะน้อง ไม่ได้น้อยใจหรอกเครียดแหง โอ้สกอร์ค่อนข้างห่างครับเก้าต่อสอง ข้ามหรือเปล่าครับไม่ข้ามครับ โอ้โหเจ้าวีได้สองแต้มแรกครับ <laughs> แอดมินไม่ได้น้อยใจครับผม เจ้าวีเหมือนจะถอดใจแล้วครับ โอ้โหตอนนี้สกอร์เต้นำขาดครับสิบเอ็ดต่อสองครับ สิบเอ็ดต่อสอง โอ้พลิกเน็ตเกมเลยครับเป็นไปได้ยังไงครับเกมนี้เล่นกันหกนาทีครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผมสรุปผลการแข่งขันครับ เต้จุฬาเอาชนะเจ้าวิเพชรเกษมไปได้ด้วยสกอร์ สิบสองต่อสองครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับผม